เปิดราคากันออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้า MG ห้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใหม่ รถยนต์สุดสปอร์ตสุดเท่จากทางค่าย MG ซึ่งในตอนนี้นะครับเขาก็ได้มีการเปิดราคากันออกมาแล้ว โดยจะมีราคาจำหน่ายอยู่ในประเทศจีนจะมีทั้งหมดด้วยกัน ห้า รุ่นย่อยนะครับ โดยราคารุ่นเริ่มต้นนั้นจะอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ หยวน ถึง เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย หยวน หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยแล้วนะครับ ราคาก็จะประมาณ สามแสนสี่หมื่นสองพัน บาท ถึง สี่แสนหกหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเอง โอ้โห ราคาแบบนี้มันถูกยิ่งกว่ารถยนต์อีโคคาร์ในประเทศไทยกันอีกนะครับเนี่ย อิจฉาคนจีนจริงๆ ได้ใช้รถดีรถสวยในราคาถูก ถ้ารุ่นนี้มีการนำเข้ามาประกอบและจัดจำหน่ายในประเทศไทยแล้วเราก็ผมก็คิดว่าราคานั้นก็น่าจะบวกขึ้นไปอีกคันละอย่างต่ำ สองแสน บาทอย่างแน่นอน รุ่นเริ่มต้นก็จะประมาณ ห้าแสน กลางๆ จนไปถึงรุ่นท็อป เจ็ดแสน บาทกันนั่นแหละครับ โดยจุดเด่นของเจ้า MG ห้า ใหม่ตัวนี้นะครับ จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนั่นก็คือรูปร่างหน้าตาของเขานั่นเอง มาด้วยสไตล์แบบคูเป้ท้ายลาด มองไปมองมานี่ผมก็คิดว่ามันคล้ายกับ Mercedes-Benz ซี แอล เอ เหมือนกันเลยนะครับเนี่ย สวยงามจริงๆ โดยเฉพาะด้านท้ายตัวนี้ และก็ยังมีจุดเด่นอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านไฟหน้าที่เป็นแบบ Full แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ ให้รวมดูแล้วก็คล้ายกับหน้าฉลามอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย มีไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี แบบใหม่ มาพร้อมกับล้อลอย ห้า ก้านลายใหม่ ขนาด สิบหก นิ้วถึง สิบแปด นิ้ว มีปลายท่อไอเสียแบบคู่ กันชนด้านหน้าเป็นดีไซน์แบบใหม่ คล้ายกับรถทางฝั่งยุโรปเหมือนมาเซราติเหมือนกันนะครับ ด้านท้ายก็ถูกออกแบบกันชนหลังแบบใหม่ มาพร้อมกับกระจกกันเสียงแบบ Opera Glass โดยมิติตัวถังของเจ้า MG ห้า ใหม่ตัวนี้นะครับ ก็จะมีความยาวอยู่ที่ สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันหกร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ระบบเบรกด้านหน้าและด้านหลังเป็นแบบดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อ ด้านภายในนะครับ ก็ออกแบบมาได้หรูหราหมาเห่าเลยทีเดียว โดยจะมีการออกแบบเป็นสีทูโทน สีแดงตัดกับสีดำ ให้รวมดูแล้วก็มีความสปอร์ตสวยงามคล้ายกับรถทางฝั่งยุโรป มีหน้าจอสัมผัสทัชสกรีนตรงกลางขนาดใหญ่ สิบจุดสอง นิ้วพร้อมระบบ Zebra Venus ที่สามารถเล่นวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ซี ดี เอ็ม พี สาม ได้ รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบแอร์แบบดิจิตอล ส่วนแผงหน้าปัดเรือนไมล์ตรงกลางนะครับ ก็เป็นหน้าจอแบบ แอล ซี ดี ขนาด เจ็ด นิ้ว และหน้าปัดสี ที เอฟ ที ขนาดใหญ่ รถยนต์สมัยนี้ไม่มีเข็มวัดลงวัดรอบแบบเดิมแล้วนะครับ เป็นจอ แอล ซี ดี ใหม่กันหมดแล้ว มีชุดลำโพงเครื่องเสียงจากยามาฮ่ามาให้รอบคันทั้งหมด หก ตำแหน่ง เบาะนั่งก็เป็นแบบหนังทั้งหมดรอบคันพร้อมปรับได้ด้วยไฟฟ้า ด้านขุมพลังนะครับ ก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ที่กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์แบบอัจฉริยะทั้งหมด แปด สปีด และก็ยังมีอีกเครื่องยนต์หนึ่งเลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร สามร้อย ที จี ไอ ที่กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ ดี ซี ที เจ็ด สปีด ขับเคลื่อนแบบ สอง ล้อ ซึ่งเครื่องยนต์ที่ว่ามานี้นะครับ ทาง MG นั้นเขาก็เคลมเอาไว้ว่าสามารถประหยัดน้ำมันได้สูงถึง สิบเจ็ดจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรกันเลยทีเดียว ส่วนทางด้านความปลอดภัยต่างๆนะครับ ก็จะถูกจัดหนักจัดเต็มกันมาเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันเบรกแบบล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ ระบบช่วยควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว มีกล้องมองภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา มีระบบเรดาร์ Adaptive Cruise Control ที่สามารถปรับความเร็วแปรผันตามรถคันหน้าได้ และที่สำคัญรุ่นนี้ก็ยังให้ถุงลมนิรภัยมารอบคันกันเลยทีเดียว เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า New MG ห้า โฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งตอนนี้ก็ได้มีการเปิดตัวเปิดราคาและก็เตรียมจัดจำหน่ายกันในประเทศจีนกันแล้วนะครับ แล้วก็จะมีการนำเข้าไปวางขายในทวีปยุโรปในช่วงปีหน้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันอีก ส่วนในประเทศไทยบ้านเรานั้นก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าทาง เอ็ม จี Motor ประเทศไทยนั้นจะนำเจ้า เอ็ม จี ห้า ตัวนี้เข้ามาขายกันหรือไม่ ถ้าผมเป็นผู้บริหารนะครับ ผมจะเอาเจ้า เอ็ม จี ห้า ตัวนี้เข้ามาขายอย่างไม่รีรอเลยนะครับ เพราะว่ารูปร่างหน้าตารูปทรงนี่มันสวยงามจริงๆ ถูกโฉลกกับคนไทยอย่างแน่นอน รับรองว่าถ้ารุ่นนี้เข้ามาขายในประเทศไทยแล้วแล้วก็ต้องขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าอย่างแน่นอน และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้า เอ็ม จี ห้า โฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้ คิดว่ามันสวยหรือไม่สวยอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
หากเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆกันนะครับ